โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมจะรับสู่เกม League of Legends เช่นเคยครับ วันนี้เรามาเล่น Nightbringer Yasuo นะครับผม นี่เป็น skin ที่ล่าสุดของโอเลยนะครับ 535 RP ด้วยนะ เป็น Legendary ของ Yasuo กันเลยทีเดียวนะ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องไม่มีหามากนะครับ ที่ส่ง skin นี้มาให้นะ แหม เราซาบซึ้งใจอย่างมากเลยนะครับ ไม่รู้จะตอบแทนน้องเขายังไงดีนะครับ ส่งมาหลาย skin แล้วนะ คลิปที่แล้วที่เล่น Pacify Caitlyn ก็น้องเขาก็ส่งมา น้องคนเดียวกันครับ ก็ส่ง มาให้นะครับ คลิปนี้ก็ส่งมาให้อีกแล้วเนาะ ต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับ เรานี่อยากจะขอบคุณจากใจกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มาครับ เราเองก็ไม่ได้เล่นยาสุโอะหลายนาน อย่าเรียกว่าไม่ได้เล่นยาสุโอะนานเลยดีกว่า เรียกว่าไม่ค่อยได้แตะ L ไม่ค่อยได้เล่น L มาเลยมากกว่านะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง แต่นานๆทีเราก็จะหาเวลาว่างมาอัดคลิปกันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ผมว่างนั่นเอง เพราะว่าวันธรรมดานี้ค่อนข้างจะยุ่งนะฮะ โอเค ก็ลุยกันเลยครับผมกับยาสุโอะ mastery ผมมาเป็น Favor ครับผม Favor of Battle นะฮะ เจอกับอาริ อาริก็ขอร้องอย่า step เยอะเลย ถ้า step เยอะเราสู้ไม่ได้แน่ โอ้ยแรงเว้ย Thunderlord ผมเองไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล่นพอเป็นอยู่โอ้ skin โคตรสวย สวยงามครับ เอฟเฟกต์มันนี่สุดยอดมากนะครับผม มาครับลุย โดนไปดิ damage เราแรงนะเว้ย damage เราแรงนะเว้ย โดนไปดิ โดนไปดิ อัพ E ครับผม เราจะอัพ skill E เป็นหลักนะครับ แต่เวลแรกเห็นเขาอัพ Q มาก่อน ผมไม่ได้เล่น L นานนี่ไม่ได้ตามข่าวมาเลยครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็ไม่รู้เลย นะครับผมเพิ่งมารู้เมื่อ 2-3 วันก่อนเองว่ายาโซโอะกับไลเว่นมี skin มาใหม่ครับ โอเค พยายาม CS เยอะๆครับ พยายามเก็บ creep score เยอะๆ CS ก็ย่อมาจาก creep score นั่นแหละครับ ก็เก็บให้เยอะๆนะครับผม โดนไปดิ เฮ้ย หลบชามได้เว้ย ได้วินวอลแล้วครับ โดน ไม่โดนอีก หมดระยะพอดีครับ โดนไปดิ ฮัลโหลช่วยด้วย แย่ละ เฮ้ย อย่าพึ่ง เฮ้ย หนีเร็ว ฟิโอล่ามา โอเค น่าจะรอดอยู่ครับผม โอ้ ขอบคุณฟิโอล่ามากครับ แหม แตงมากครับผม เราเกือบตายแล้วนะครับ ยังดีเรารอดอยู่ ไหวอยู่แล้ว มันไม่ไหวหรอกกับฟิโอล่าเนี่ย อุ้ย แต่ฟิโอล่าโดนป้อมตี ฮัลโหล what the fuck เกือบตาย เดี๋ยวเรา warp ตรงนี้ดีกว่า เอ้ย ไม่เอา เดี๋ยว jungle มันมา ถอยครับ ถอยดีกว่า ขอบคุณเฟียล่าครับ แหมรอดถ้าผมใจหายเลยเกือบตาย โอเคเราออกเป็น อะไรดี Phantom Dance ชิ้นแรกเนาะ จัดไปครับรองเท้ามาก่อนเลย Phantom Dance นะครับ ชิ้นแรกแน่นอน ยา2ขวด Control Ward สักอันหนึ่งลุยครับผม Phantom Dance แล้วก็ Infinity Edge นะ แล้ว Phantom Dance เสร็จต้านเวทดีกว่าไหม เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นอาริ ต้านเวทก็ชิ้นนี้นะครับ Maw of Mal Malitus Malius นะ ลุย เฮ้ย อ้าว what the fuck ตายเฉยเลยโดน minion ลุมตีครับ หายนะครับ อาริหาย skin โคตรสวยอะโอ้โห ไม่รู้จะขอบคุณน้องเขายังไงดีนะฮะ สุดยอดเลยน้อง พี่นี่รักน้องมากเลย ผมชอบเอฟเฟกต์มันอะเนี่ย เวลาไฟ เวลาตีมันเหมือนมีเสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ที่แบบเหมือนเป็นไฟอะเนาะ Nightbringer สวยดีครับ เฮ้ย โดนเว้ย เจ็บไหมล่ะเพื่อน ปักวอร์ดแป๊บ control ด้วย ยังไงครับ ยังไง เฮ้ยโหไอ้นี่หมดพอดีครับ skill Q ที่เป็นลมหมดพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราปักวอร์ดธรรมดาตรงนี้ก่อน เผื่อใครมา gank ward มันหมดแล้วครับตรงนี้ น่าจะสู้ได้เนาะ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ ยังไงยังไงยังไง ไม่โดนอีก ยังไงครับยังไงยังไงยังไง ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆ kill ไปทีนิดแล้วก็ kill CS ด้วยเนาะ ฟาร์มไม่ได้ kill champion ไม่เป็นไรครับเราเก็บ minion ไว้ก่อนเนาะเอ้ากำตีไม่ได้
Only challenge can bring true change.
โดนไม่โดนอีกไม่เป็นไรครับใจเย็น ตั้งสติไว้ก่อน ด้านติแล้วครับ
Rends the dawn.
น่าติเหลือเกิน ใจเย็น ปักวอร์ดแป๊บวอร์ดหมด ตัวอะไร jungle เนี่ยอ๋อเดียนาฝั่งนู้นนั่นเองนะครับผม มันจะไม่ให้ blue เพื่อนเลย มันก็คงต้องใช้ blue เหมือนกันเนาะไดอาน่า ไม่โดนอีก
Fight your
ใจนะผม เฮ้ย ต้องพยายามเดินนะฮะ skill passive จะทำงานนะเนี่ย ไอหลอดข้างล่างเนี่ยมันจะวิ่งเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราเคลื่อนที่นะครับผม ถ้าเราหยุดมันจะไม่เคลื่อนที่นะฮะ ไอหลอดเนี่ยต้องเก็บให้เต็ม โดน เฮ้ย ป้อม โอ้ย แหม ใส่มาซะหนักเลยนะเพื่อน ตาย โอ้ย ไม่ตาย ตายเว้ย สวย เราไม่มีทางเลือกครับ เมื่อกี้เราต้องบวกนะครับ เอาเป็นรองเท้าก่อนได้แล้วค่อยตามด้วยอันนี้ ไปลุยกลางต่อครับผม ไปครับ ลุยกลางต่อ โอเคครับผม มาถึงเลนกลางเรียบร้อยนะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 5-2 นะครับ ฝั่งเรา 5 ฝั่งมัน 2เราเริ่มตีไวครับ หลังจากได้รองเท้าแล้วก็ได้ อันนี้มา2อันนะครับ dagger มา2อัน
I hunt the light. This world is lit.
โอ้ย เมาส์ บางทีเมาส์ก็เร็วเนาะ หรือผมไม่ได้แตะนานก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยชินเลย ใจเย็นค่อยๆฟาร์มทีหลัง ค่อยๆคิวไว้ทีหลังนะฟาร์มก่อนนะครับผม
Universe craves chaos.
ถอย โอ้ย เจ็บ โคตรแรง เจนครับ ใจเย็น ฟิโอล่าไม่ไหวเหรอ
You cannot hide from me.
ต้องไปบนดีกว่านะเพื่อน
My
ฟิโอล่าไม่น่าไหวครับ
choice.
เราค่อยๆฟาร์มเรายังไหวอยู่ ขอให้ตายแล้วกัน มันทำลายเกาะลมเราได้แล้ว passive อะโอ้ย มันอยู่ระยะป้อมเกินไปครับ ถ้าเมื่อกี้มันไม่อยู่ในระยะป้อมนะ เราจะ ulti ตามแล้ว แดน่าหาย เจนครับมันอัดอ้อมมาทางนี้ก็ได้นี่ไง โอ้ย โอ้ยโอ้โห อะไรวะ เราแฟดหลบแล้วเนี่ยแม่งยังไอ้นี่เราอีกครับเซ็งว่ะ อาลี่แล้วก็แดนหน้าแฟดเลยครับทั้งคู่โอ้เซ็งมาก มาครับไปกลางต่อ โอเคครับผมมาถึงกลางเรียบร้อยนะเมื่อกี้เราไม่น่าโดนชางของอาลีเนาะถ้าไม่โดนน่าจะรอดครับผม
I will
นะครับยังไง
Chaos will
นั่นแหละบังอาจเอาคืนเว้ยเดี๋ยวไดน่าอยู่ไหนเดี๋ยวเจอกันครับผมไดน่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปออกแพนดอมแดนดีกว่าครับได้ของแล้วนะครับผมอ๋อยังไม่ได้ด้วยว่าขาดอีก200ฟาร์มเอาเงินอีก200ค่อยกลับ
No way out of chaos. Anger builds.
โอเคเอาป้อมก่อนครับ ไดน่าจะมาหรือเปล่าเนี่ย ป้อมเลย ไดน่ามาวะ ยังดีนะครับมันเดินมาตรงๆนี้มันไม่ได้อ้อมมา
Have you realized
กลับครับผมคราวนี้ได้แพนดอมแดงของจริงแล้วนะครับ800 บาท
There is
ดูท่า warp กันครับท่า warp แบบสดๆนี่เหมือนคนบ้าคลั่งแล้วโดนอะไรแทงอ่ะเอ้ยแปลงร่างเว้ย เรียบร้อยมาครับผมซื้อแพนดอมแดนก่อน เดี๋ยวครับไปลุยกลางกันต่อ
Breeds ignorance.
มาครับผมถึงเลนกลางเรียบร้อยโอ้ minion ทั้งหลายเงินเงินทั้งนั้นเงินเงิน ชอบเงินครับผม โอเค ฆ่ามันดิ
Disorder.
โถ่เอ้ยโดนอีก เอาปิดทางอีก นะครับเดี๋ยวเราไปดันเอ้ยตรงนั้นก่อน
I will cut it down.
ตีเลยเพื่อนสวย โถ่เอ้ย ใจเย็นๆฝั่งมันค่อนข้างเยอะครับ
Cannot enslave
ใจเย็นใจเย็น เราไม่อยากจะได้นะเพราะว่าถ้าเราได้เนี่ยเราต้องไม่แทงอ่ะเพราะตัวเราไม่ใช่ถึงขนาดที่จะแทงให้ทีมได้นะครับตอนนี้
She sees slaves.
ยังไงยังไงยังไง เสียดายครับเมื่อกี้อาลีมันแฟดก็เลยเรามาเลยไม่ได้ ไปกลางดีกว่าวะ
My blade is no darker than your heart.
นี่เรามาแย่งคลิป ADC หรือเปล่าเนี่ย
The truth slips in their grasp.
ยังไงยังไง ต่อดีกว่าครับไฟกลางดีกว่า
Laws bind.
ไหวไหมนะข้างบนแกนชาเลนเรียบร้อยครับเจาะพยายามเจาะจุดอ่อน นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้เนาะ
Another massacre in the name of
ได้คิวเว้ยไม่ตายด้วยยิเค ที่ลิงฟรีนี่หว่า
fire. The light cannot hold me. I will not be restrained.
โอ้ย
Harness emotion.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวยงามอ้าว up skill ผิดโอ้แบบอ้าวถูกแล้วนี่หว่า up R ถูกแล้ว
The darkness
นึกว่า up E ครับเมื่อกี้ตาฝาดโอเคกลับครับผม4-2แล้ว ยอดนึกว่าจะไม่ได้ kill เอ้ยเอาป้อมหัวก็ได้เนาะ
does not save. It calls.
แล้ววอร์ดแดง ward control เราโดนตีมันแตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ทักเกน่ามาอีกแล้วโอ้โหทุกคลิปนี่ต้องทักมาตลอดเลยผมก็อัดตั้งดึกนะเนี่ยอัดตั้ง 4-5 ทุ่มนะ ยังมีคนทักมาคิดดู โอเคเรียบร้อยครับผม ดูล่างครับ กลับดีกว่า
Nothing lasts.
ออกเป็นเบฟซอสนะเราจะเตรียมออกอินฟซีเอแน่นอน โอเคครับลุย
My fire does not fear the light. Revel in your selfish desire.
มาครับผมเลนกลางมาแล้ว
Embers of
ป้อมมันแตกเรียบร้อยครับผม
the wind of change.
ไปบนดีกว่า บนดีกว่าครับผมสวยงามเฮ้ยเดียน่ามา
I am the
มันยังโดนอีกเนาะไอตัวนี้แม่งเอาไว้ไม่ได้แล้วครับ อีกที่โหไม่ได้ สีเฉาพุ่ง
We are not made to fall.
ขอ double buff แล้วกันเพื่อน มึงอาจทำอะไรเพื่อนเรา
Fire.
โอ้ย ถอยเร็วสวย เจ้าเวลาเพื่อนอาลีเจ้าเวลา2-1ฮะ
To harmony, and you are every blade
เฮ้ยโถ เอ้ยโดนชาม ชัตดาวเลยโดนชามถ้าไม่โดนนี่ น่าจะรอดนะ โทษทีครับเพื่อน ไม่เป็นไรครับลุยต่อทีมเรายังได้เปรียบนำอยู่ด้วย ได้มังกรตัวแรกไปเป็นมังกรสมุทรนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตและมานานั่นเอง แต่ของเราไม่มีมานาก็ฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างเดียวครับมาลุยต่อเดี๋ยวเราไปเล่นล่างกันบ้างช่วยเขาดันป้อมนะครับผม โอเคลุย
Not over. Anger for discord.
มาครับผมเล่นล่างเรียบร้อย เดียน่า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  สวยงามเฮ้ยเฮ้ยลอยลอยลอย ไม่โอ้ยอาลีมา โอ้ยฝั่งมันซ้อนเยอะ ฝั่งมันซ้อนเยอะกว่าโอ้โคตรพลาดเลยครับ ไม่น่าเลยเรามันซ้อนเยอะครับแต่ เราจัดจะไม่ตายอยู่แล้วนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรลุยต่อพอไหวอยู่ครับ แต่ว่าต้านเวทบ้างแล้วกันรู้สึกว่าเวทอาลีเริ่มแรงแล้วครับกี่ตัวแล้ววะ4ตัวเรา5ตัวเว้ย มัน4ตาย5เรา5ตาย4อ่ะไปครับลุย มังกรมันจะได้ไหมเนี่ย
Discord.
น่าจะได้ครับปล่อยไปแล้วกันมังกรดินไม่เป็นไร มังกรดินมันตีป้อมไวครับดันป้อมเร็วเพราะมันสร้างปัญหาแก่ป้อมเพิ่มแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับ damage มันที่โจมตีเราก็ยังเท่าเดิมแค่ damage มันที่โจมตีป้อมเยอะขึ้นแค่นั้นเอง ก็อย่าให้มันดันอย่าให้มันมาตีป้อมก็จบครับผม ได้เยอะแค่ไหนแต่ไม่ได้ตีต่อให้ได้มังกรดิน 3-4 ตัวถ้าไม่ได้ตีก็เท่านั้นนะฮะถ้าไม่ได้มาตีป้อมก็เท่านั้นครับผม
Order.
Does not provide.
เราต้องระวังอาลีให้มากๆแล้วแม่งเป็นตัวที่ซ้อนเร็วมากพุ่งพุ่งมา ถึงตัวเราเยอะมากอะแล้วเมื่อกี้เราโดน ulti ไซล่าครับทำให้เรายกขึ้น
Unshackle your anger. The universe craves chaos.
จินเฉามีเงินเยอะรวยนะครับ ผม
To be alive is to know suffering.
เรายังโดนในผีมันอีกเหรอ
Conflict our own fate. Darkness.
ดันป้อมดิเฮ้ยริปเพอร์เล สวย โอ้โหครึ่งหลอด เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ การดันป้อมของริปเพอร์เล เดี๋ยวเรากลับเอง เดี๋ยวเรากันเองเพื่อน
Order breeds ignorance.
โถ่เอ้ย เฮ้ย รอดเว้ย แต่เกือบตายครับเรา แต่มันถึกอะถ้าไม่ใช่ตัวนาติลุสนะ ถ้าเป็นแดน่าแทงนะ แดน่าตายไปแล้ว
Laws bind lesser beings.
แหมเอาตัวถึกมาแทงนี้มันก็รอดสิครับ ตานเวทบ้างแล้วกัน แดน่าก็เวทแรงอยู่ ลุย เดี๋ยวดันขึ้นไปครับ หายนะเพื่อน ถอยได้แล้ว ริฟเฟอร์โลนี่ช่วยการดันป้อมได้เยอะมากเลยนะ บอกแล้วมันได้มังกรดินไปมันตีป้อมไวครับ ดันป้อมเร็ว
Only challenge can bring true change.
ดันคืน ดันคืน
Strength is fighting alone.
อ่ะอะไรของเราวะเนี่ย
Fear the darkness.
เฮ้ยมันมาใจเย็น
After I am gone.
มันออกตีกระจายไว้คิดแค่โอ้โหมันเล่น damage นี่หว่า เล่น damage ก็ตัวบางไปนะจ๊ะ สวยงาม triple kill เป็นไง จอครับผม ยาสูโอโหดจริงๆ ไม่เล่นนานก็ยังโหดเหมือนเดิมครับตัวนี้ <laughs> ขวัญใจเด็กไทยนะ เป็นตัวที่เซิร์ฟไทยคนเล่นเยอะที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ เป็นขวัญใจของชาวลีกซัมมอนเนอร์ไทยแน่นอน เซิร์ฟอื่นไม่น่าใช่ยาโอนะที่เล่นตัวที่เล่นบ่อยที่สุดแต่เซิร์ฟไทยเนี่ยยาโอ 100% ครับ เป็นตัวที่เล่นบ่อยที่สุด มันทำไมมันต้องเล็งผมด้วยหลบไป ADC ถอยเร็ว ulti ไม่มี ADC ถอย What the fuck เหลือเราตัวเดียว ไม่นะกลับดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย มาไหมอะ มาดิเฮ้ยโอ้โหเอ้ยอดแฟน โอ้อดแพนอะไรวะไม่มอบเลยเพื่อน <laughs> ใครมันจะมามอบหรอวะเราต้องเอาให้ได้เมื่อกี้ โอ้ยเซ็งครับเลือดเราน้อยไปแถมดูเลือดไม่มีด้วยถ้ามีดูเลือดนะ ถ้ามีดูเลือดเดี๋ยวพอสวนได้ครับไม่เป็นไร ดูเลือดยังไม่มีเพื่อนขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมคราวนี้เราจะแผ่นให้ได้ไม่เป็นไรครับลุยต่อมันดีครับถึงไม่ได้เสียใจเลยนะที่ไม่ได้แผ่นแต่แค่นิดนึงครับเพราะเรา ไม่คิดอยู่แล้วว่าเล่นโอเราจะได้แผ่นเพราะว่าเราไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมถนัดไม่ได้ถนัดแต่พอได้ ก็ไม่ได้ถนัดแต่ก็เล่นเป็นแค่นั้นแหละนะครับ สำหรับตำแหน่ง mid lane ยาโอมันเป็น fighter ใช่ไหมมันไม่เชิง assassin หรอกครับมันเป็น fighter mid lane เนาะเดี๋ยวรอเราด้วย หรือเปล่าวะเป็น assassin หรือเปล่าผมว่าไม่น่าใช่ assassin นะมันน่าจะเป็น fighter ลุยลุยลุย มีความอยากไปกันบนมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ minion เยอะแต่ไม่เป็นไรครับนั่นมันไปละ มังกรหรือเปล่าเนี่ย
That which must be done.
นี่ไง ปักวอร์ดแป๊บ
In the end, the choice is mine.
เราไหวนะ ถ้าไม่มีคนมาปวดนะ เอาเลยแล้วกัน ว่าไงครับจังหวะนี้มีใครจะมาสนใจบวกกับเราไหมเราได้หมดแล้วล่ะโตโตกับใครก็ได้ครับตอนนี้ นาติลูสแม่งไม่แท้งเลยสักชิ้นเพราะชิ้นแรกมันก็กึ่งแท้งอยู่ครับมันบวกเลือดตั้ง450แต่มันก็เป็นไอเทมกึ่งแท้งครับไม่ได้ full tank 100% มาเอาเลยดีกว่าเพื่อน อะไร เฮ้ยวินวอลแล้วนะ วินวอลแล้วอันตินาติลูสยังตามอีกเหรอ มังอาจ เฮ้ยโดน ไอเนี่ยมังอาจสตาร์เราฮะ สตาร์เราเพื่อน เฮ้ยลงไม่ถึงแม่ง skill E GG แล้วครับ โคตรง่ายเลยตานี้ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนานพอเล่นปุ๊บรู้สึกมันง่ายกว่าเดิมเยอะเลย โอเควันนี้ก็มาจบแล้วนะครับสำหรับเกม Nightbringer เอ้ยเกมถุยเกม League of Legends